สวัสดีครับคุณผู้ชม แล้วกลับมาพบกันเดี๋ยวนะครับ วันนี้วันนี้อยู่เกม Harvest Festival หกสิบสี่ ฮะ เกมนี้เป็นเกมแนว พี เอส วัน นะฮะ แล้วก็เกมแมวฮะ
Meow meow nigga.
แมว แมวที่อยู่ตรงหน้าฮะ ที่กำลังจ้องเราอยู่ตอนนี้ ทั้ง ห้า ตัว ในตาของพวกเขานั้น แปลกๆ แล้วก็ดูมีเล่ห์ในเหลือเกิน โอ้ไง หรือแบบว่ามีเสียงแบบ โอ้ไง โอเคไง เธอเพิ่งมาใหม่ใช่ไหม เธอไม่ต้องห่วงนะ เธอจะได้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยแหละ เธอไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดเธอไม่มีบ้านอยู่นะ ตอนนี้เธอมีแล้วนะ เออ เธอยังไม่มีที่อยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นเธอก็อยู่บ้านหลังนี้ก็ได้นะ โอเค เผอิญว่าเจ้าของเก่าเพิ่งย้ายออกไป โอ้โห มันช่างบังเอิญอะไรขนาดนี้นะ โอ้โห อยู่จ้า และเธอช่างโชคดีเหลือเกินน่ะ นี่ อีกสี่วันหลังจากนี้มันจะมีอีเวนต์ใหญ่เกิดขึ้นนะ มันเป็น Harvest Festival นะ ในวันศุกร์นะ แล้วมาร่วมจอยกัน จอยกัน จอยกัน โอเค แต่ว่าพวกเราก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำก่อนจะถึงวันนั้นนะ แน่นอนว่าพวกเรานั้นจะต้องการความช่วยเหลือฮะ ต้องการความช่วยเหลือ ไว้กลับมาใหม่พรุ่งนี้นะ ไว้ค่อยกลับมาใหม่พรุ่งนี้นะ ถ้าใครสักคนหนึ่งในหมู่ของเราต้องการความช่วยเหลือนะ ขอบใจมากๆนะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่เมืองของเราเหมียว โอ้โห มีหน้าเหมียวด้วยฮะ น่ารักจริงๆแมวพวกนี้ แต่ว่าเมืองเรานี่มีแต่ผู้หญิงใช่ไหมนะ นี่มี นี่มันหมู่บ้านเมือง นี่มันหมู่บ้านผู้หญิงเป็นใหญ่ไปน่ะ อืม ในสุดแล้วก็ลงหลักปักฐานที่บ้านหลังนี้ มันช่างดีเหลือเกิน ดีเหลือเกิน มีเห็ดตรงนี้ด้วย กินได้ปะ เห็ดแม่งไม่น่าปกตินะ ผมว่าเห็ดแดงๆนี่มันก็แค่ มันเหมือนเห็ดมาริโอใช่ไหม แต่จริงในเห็ดมาริโอมันกินไม่ได้นะฮะ ไอเห็ดสีแดงๆนี้อย่าไปเจอที่ไหนกินขึ้นมาสู่ขิดแน่ๆ นี่ไง คุณแมว คุณแมวที่คุยกับเราตอนแรกไง ที่ตา ที่ตา ที่ทา ลิฟอาย หรืออะไรปะ โอ้ไง โอ้โห กูไม่เห็นหน้าด้วย ฉันจะไม่ต้อง ทำพาย พาย ฉันไม่ต้องทำพายฟักทองน่ะ เพื่อในงานวัน Harvest Festival นะ แต่ฉันจะไม่ต้องหา พัมกินหรือว่าฟักทองน่ะ เธอช่วยไปเอาไม้ฉันหน่อยได้ไหม ต้องทำเสียงสูงด้วยนะ ขอบใจมากๆเลยนะเมียวโอ้โหโอเค โอเคผมจะไปช่วยก็ได้ อะมือเท้าไม่มีหรือไงวะแม่เลย โอเคผมพูดอะไรเยอะไม่ได้ครับผมเป็น เหมือนเข้ามาในเมืองนี้แล้วแบบว่าได้ที่ฟรีนะเออ จะเปลี่ยนต้อง ช่วยงานเขาให้ฟรีๆเหมือนกันเป็นแรงงานต่างด้าวฮะเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ว่ะ เฮ้กรีนฮูดกรีนโฮนกรีนโฮนคืออะไรวะ เธอได้ยินเสียงพายุในเมื่อคืนไหมง่ะ โชคดีจังเลยนะที่ไม่มีใครเจ็บ มีแค่สะพานนั่นแหละที่ช่างโชคร้ายเหลือเกินอ่ะ บางทีมันจะต้องถึงเวลาซ่อมแล้วล่ะ เธอช่วยไปเช็ค งั้นเธอช่วยกลับมาพรุ่งนี้ได้ไหมโอเค ข้ามไม่ได้เหรอผมก็เห็นสะพานแม่งปกติดีนะทำไมมันถึงพังวะ อืมแก้มเธอนี่หอมจังเลยใช้อะไรบ้างเนี่ยฮะขอบใจมากๆเลยนะ เดี๋ยวฉันทำพายแสนอร่อยสำหรับวัน Harvest Festival ให้แล้วกันนะโอเคเสียงเธอแปลกๆไปนะ อย่าลืมล่ะอย่าลืมมาวันศุกร์ด้วยนะเมียวโอเคเมียวเมียวก็เมียววะ วันอังคารที่สิบ โอเค วันอังคารละ มีไหมผมว่าของที่มันตกตกตามอยู่บนพื้นอ่ะมันต้องใช้ได้งั้นแหละ น่าจะเป็น quest แต่ละตัวแล้วมั้งผมน่าจะแบบรวบรวมทีเดียวแล้วแบบว่าไปนี่ได้นะ เฮ้กินฮูดเรียกกูกินฮูดแล้วมันแปลว่าอะไรวะ ฉันยุ่งเหลือเกินในการซ่อมเจ้าสะพานนี่นะ แต่ฉันแน่ใจว่าฉันต้องทำสำเร็จในวันพรุ่งนี้ และในอีกและอย่างหนึ่งนะ ฉันอยากที่จะสร้าง ฉันจะสร้างฉันจะสร้างบอนไฟไอ้นั่นอะอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร ไฟรอบล้อไฟรอบกองไฟอะสร้างทำไมวะตอน Harvest Festival เธอช่วยไปเอาไม้มาให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอบใจมากเลยนะโอเค อืมขอดมหน้าก่อนพอ แก้มเธอนี่ช่างหอมเหลือเกินอ่ะ เออ อีกนิดผมคงคงแบบ กินหัวมันได้แล้วอ่ะ น้องหน้าตาน่ารักมากเลยอีกอย่างหนึ่งนะหน้าน้องแบบว่า หน้าแมวแต่ละตัวนี่แบบมีเอกลักษณ์มากอย่างเช่นหน้าตาเรานี่แบบว่า แค่สายตานี่ก็น่ากลัวแล้วฮะ เจ้าแมวน้อยหางดุกดิกหางดุกดิกวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้มาแล้วนะ อืมจุ่มแล้วอ่ะจุ่มเนื้อ โอ้เจ้ากินหูด นั่นแหละที่สิ่งที่ฉันต้องการทั้งหมดอะขอบใจมากเลยนะ แค่นี้แหละก็ทำแน่ใจแล้วว่าสะพานนี้เดี๋ยวต้องซ่อมเสร็จในวันพรุ่งนี้นะ งั้นเจอใหม่ใน งาน Harvest Festival นะ แต่แบบว่าเสียงสูงหน่อยอะ
อ๋อฮะอ๋อ งานต่อไปคืออะไรล่ะครับ
เอ้ยงานต่ออะไรไปคืออะไรเด็กคะน้องต้องการงานแล้วค่ะบ้านด้านซ้ายมันมีสองหลังนะครับแล้วตรงนี้ก็ ก็ต้องมีอีกสามก็คือบ้านหลังเมื่อกี้ใช่ไหมที่ซ่อมสะพาน อันนี้ตัวเขียวอืมขอดมใกล้ๆหน่อยนะโอ้จุ่มไปเลยอะเฮโย จะไม่ต้องหาของบางอย่างในวันเพื่อในวัน Harvest Festival ล่ะ แต่ฉันเหนื่อยแล้วว่าเธอรู้ไหม ฉันจะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะอ้าว อ้าวแล้วไงอ่ะจบเลยเหรอ วันนี้วันพฤหัสใช่ไหม ที่ผ่านละ แสดงว่าวันนี้ก็ เพ่นพ่านได้ เราสามารถเดินไปไหนก็ได้ใช่ไหม โอ้ยตรงนี้มันมีนี่ด้วยอ่ะมันมีสะพานที่ลงด้วยอ่ะ ไม่ใช่สะพานนี่มาอะไรวะนะ อะไรอ่ะ สวัสดีเมียว เธอช่วยมองหาหินหินที่เป็นประกายให้หน่อยได้ไหมอ่ะแบบฟุ้งฟิ้ง ฉันชอบหินเป็นประกายมากเลยนะเมียวโอ้โหเมียวก็ลองเมียว เธอช่วยฉันหาหน่อยได้ไหมอ่ะเมียวโอเคผมจะเรียกร้องว่าเมียวแล้วกัน พวกนั้นจะเป็นสำหรับในวัน Harvest Festival มากเลยนะเมียวโอเค ขอบใจมากเลยนะ โอ้โห ขอบคุณขนาดนี้แสดงว่ากูต้องเป็นพอให้ปั๊บต้องเป็นผู้มีพระคุณอย่างสูงแน่ๆโอเค แต่ผมก็เห็นข้างบนแล้วนะแถวนี้ก็น่าจะมี มีไหม ผมว่านี่น่าจะเป็น เจ้าของบ้านเก่าฮะที่ ก่อนหน้าเอ้ยก่อนก่อนที่เราจะมาอยู่ก่อนฮะคนนี้จะเป็นเจ้าของบ้านหลังเก่าเขาน่าจะมาว่ายน้ำเล่นฮะตามจริงเขาไม่ได้ออกนะฮะเขาแค่ มาว่ายน้ำเฉยๆแล้วเขาก็ น่าจะไปเจอกับโพไซดอนไม่ก็ไปเจอใครสักคนที่อยู่ใต้น้ำฮะทำให้เขามาเกยตื้นแถวนี้ฮะไม่ตายไม่ตายนะไม่ตาย เก็บหินเก็บหินอันเป็นประกายให้ ให้ตัวเออส้มมาวะเออตัวส้มแหละ ว่ายน้ำได้ด้วยอ่ะ เราเป็นแมวว่ายน้ำได้ด้วยอ่ะแล้วตอนนี้เรา เป็นแมวน้ำแล้วฮะ เรากลายเป็นแมวน้ำแล้วฮะ ครบแล้ว มาแล้วเจ้าเหมียว อ้าว เหมียว มันช่างส่องประกายเลยอย่างนี้อ่ะอ๋อชอบเหลือเกินอ่ะขอบคุณมากเลยนะ บอกว่าเราจะได้เจอกันวันวันศุกร์อีกอ่ะเพื่อนโอเคแค่เก็บหินกูเป็นเพื่อนกันเลยโอเคคราวหน้าอยู่กูไปเอาภูเขายกภูเขามาให้เลยเพื่อน มา รักที่สุด วันพฤหัสที่สิบสอง เดี๋ยวนะวันต่อไปวันที่สิบสามคือวันศุกร์ไอ้นี่มันสิบสามตอนหวานไหมเนี่ย หวานแน่ๆหวานหวานแน่ๆเลยอันสุดท้ายเก็บเห็ดนะผมรู้เลยเก็บเห็ดแม่งโฉงฉางขนาดนี้มาแล้ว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 เจ้าเขียว อืมหูนายนี่หอมจังเลยอ่ะหูเธอนี่หอมจังเลยนะ ไอ้โย ฉันเหนื่อยแล้ววันเนี้ยโอ้เหนื่อย เธอช่วยไปเอาเธอช่วยไปเอาเห็ดมาให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะโย ฉันต้องใช้ตั้งสิบอันเลยอ่ะโอเคไหม และฉันก็เลยต้องใช้มันในวันพรุ่งนี้อ่ะ บางที เพราะว่า Harvest Festival มันเป็นวันที่สำคัญมากเลยอ่ะเธอรู้ก็รู้ใช่ไหมอ่ะ ขอบใจมากนะโย โอเคฮะ สิบอัน ไปนึงนะและไอ้คนที่มันเกยตื้นคนที่มันนอนขึ้นอืดเอ้ยไอ้คนที่มันมาเล่นน้ำเกยตื้นในสถานีมันกลับบ้านไปยังวะ โอเคฮะเขายังเกยตื้นอยู่เหมือนเดิมไม่มีใครเก็บไม่มีใครเก็บไม่มีใครพาไปไหนด้วย สงสัยจะชอบน้ำแถวนี้แน่ๆเลย ผมว่าไอ้กระต่ายเอ้ยไม่ใช่กระต่ายหมายถึงไอ้ แมวตัวเนี้ยน่าจะ ต้องกินเห็ดพิษแน่ๆเลยอ่ะเขาน่าจะไม่รอดอ่ะแค่ตัวสีก็แค่สีตัวน้องก็รู้สึกเป็นพิษเป็นภัยแล้วอ่ะว่าจะต้องเขียวอืดแน่ๆเลยหลังจากกินไปอ่ะ อยู่ไหนวะ ไงสอง มีอันที่สามไหม อีกหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกหนึ่งอยู่ไหน อยู่ไหนอีกหนึ่งอัน อ๋อนี่ไง เย้ เจอแล้ว จงรับเห็ด ไปซะ อืมจุ่มหน้าด้วยโย ขอบใจมากเลยนะโย นั่นมันเยี่ยมมากเลยทำงานได้ดีมากเลยเอาไปเลย ฉันได้ทุกอย่างแล้วที่ฉันต้องการน่ะ เค เคพรุ่งนี้ไว้เจอกันนะงาน Harvest Festival ศุกร์ที่สิบสามฝันหวานแน่ๆคืนนี้ แค่เปิดมามันก็มีกลิ่นตุ่ๆแล้วฮะ แม่งเกิดแม่งเปิดมาตอนคืน แบบว่าฝันหวานแน่ๆจบวันนี้ไปนอนไปนี่แบบ สีตาเริ่มไม่ปกติอะ มีกลิ่นไม่ใหม่นะ
แล้ว แล้ว มันมัน happy โอ้ happy เหลือเกินอ่ะ โอ้ย พายของผู้หญิงมันช่วยฉันอะ เห็นภาพย้อนอดีตไปอะเออ หลังจากที่พวกเรา ได้ ใส่เจ้าหินเปล่งประกายนั่นลงไปแล้วว่า
ฮะเดี๋ยวนะ ใส่หินที่เป็นประกายลงไปอย่าบอกว่าใส่หินที่เป็นประกายลงไปในพายอ่ะ
ฉันฉันตอนนี้เออรอไม่ไหวแล้วที่ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่ไปว่ายน้ำอ่ะโอ้
เฮ้ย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  ผู้หญิงไม่นะเจ้าแมวน้อยอย่าเพิ่งอยู่คุณก่อน เขาออกนอกจอแล้วฮะ แล้วข้างหลังก็ก่อกองไฟ เขียว ไอ้เขียว เดี๋ยว ไอ้ในกองไฟนี่มันแมวใช่ปะ แล้วไม่มีแมวอยู่ตรงนี้ด้วยหนึ่งตัว ไม่ไม่ไม่ขอคุยก่อนนะ
เอ่อ เอ่อมันแต่
มุสกาเลีย ฉัน ฉันฉันโอเคกูฆ่าแล้วกัน
ฉันกินเขาหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ฉันกินไปหมดเลยอ่ะ
กินแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งกินอย่าบอกว่าแม่งกินเห็ดแล้วแม่งลอยได้อ่ะ ปะนะผมบอกแล้ว กินเห็ดไปแล้ว มันทำให้ I believe I can fly ฮะมันทำให้คนนั้นลอยได้ฮะอย่างเช่นคนเมื่อกี้ฮะผมบอกแล้วไงว่าการกินเห็ดมันไม่ใช่เรื่องดีถ้าเกิดใครไม่อยากลอยได้อย่ากินเลยฮะ ย้ำอีกรอบนะฮะเห็ดแดงมันคือเห็ดพิษฮะ อย่ากิน อย่ากินฮะอย่ากิน อืมแล้วคนที่อยู่กองไฟน่าจะเป็นคนที่ให้เราเก็บไม้แล้วคนนี้ก็น่าจะเป็นคนทำพายฮะ ไปหมดแล้วฮะไปแล้วไปหมดแล้วฮะ <laughs> เชี่ย เชี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้มัน มันจ้องเราอะตัวเราอะทำไมอะเดี๋ยวว่าเราเป็นอะไร มีอีกป้าถ้าเกิดนับดีๆมันก็น่าจะไม่มีแล้วนะ อีห่า เดี๋ยว เฮ้ยเชี่ย โอ้ยมันจ้องเราแล้ว เอาแล้วไปแล้วอะแล้วไอ้ตัวนั้นอยู่ปะ ยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน เชี่ยโอ้โหแม่งกูตกใจอะไรสองสามรอบเนี่ย แล้วมันรอบนี้มันโอ้โหแบบสามร้อยหกสิบองศาแล้วอะ ไอ้ห่า หน้าจอช็อตละฮะ เอ้ยเดี๋ยว ขยับตัวไม่ได้แล้วอะ โอ้สิบสองสุกสิบสามฝันหวานละ หวานแล้วตอนนี้หวานไปหมดแล้ว โอ้ยช็อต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  พังพังคอมกูพัง ออกแล้วฮะ ออกแล้วฮะ ครับ เล่นซักเกมหลุดเลยไม่ใช่เกมหลุดมันก็เล่นจบแล้วมันออกเลยฮะผมเลยต้องเข้ามาปิดผมเลยก็ต้องมาปิดคลิปเลยตอนนี้ฮะก็เกมนี้จบลงไปแล้วฮะครับ ก็เป็นอย่างที่เกมเห็นนะฮะเกมนี้เป็นเกมน่ารักน่ารักฮะที่ชื่อว่า Harvest Festival ถ้าเกิดใครอยากรับบรรยากาศดีก็สามารถลิงก์ใต้คลิปฮะ มีเกมนี้อยู่เข้าไปโหลดฮะถ้าใครชอบเกมนี้ก็ไปสนับสนุนผู้พัฒนาเกมนะฮะเราจะได้เห็นเกมดีๆอย่างนี้ครับผมถ้าเกิดใครสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะถ้าเกิดใครชอบก็ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดู ครับผมฝากแชร์ให้เพื่อนๆดู ชัวร์ๆนะฮะช่องเราจะได้เติบโตไวๆฮะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย